สวัสดีวันพุธจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดกับข้าวอาหารเช้าอาหารเที่ยงตามเคยจ้า เด็กน้อยติดใจข้าวโอ๊ตสีชมพูจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางก็เลยได้กลับมาเฮ็ดอีกรอบหนึ่งจ้า มักหลายหลาย ถูกใจหลาย เพราะว่าหยัง นางคิดว่าอาจสิเป็นเพราะแก้วมังกรมีรสหวานเด้อจ้า พอเอามาต้มใส่ข้าวโอ๊ตมันก็เลยหวานละมุนจ้า ปกตินางต้มข้าวโอ๊ตนางบ่ใส่น้ำผึ้งแล้วก็บ่ใส่น้ำตาลจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิใส่นมให้มันมันๆ แล้วก็สิใส่ซินนามอนเพิ่มความหอมแค่นั้นจ้า พอลองมาเปลี่ยนเป็นใส่แก้วมังกรปุ๊บ เออ มัมมี่ทำอีกหน่อยพะนะว่า ก็เลยจัดให้ซั้นดอก อาหารเด็กน้อยก็ต้มข้าวโอ๊ตจ้ามื้อนี้ แล้วอันนี้เป็นอาหารคุณแม่กับแดดดี้จ้า มื้อนี้สามีสิพาคาลีไปหาหมอจ้า ครบรอบ 4 ปี เขาสิเช็ค development จ้าพี่น้อง เพราะว่าคาลีน่ะ นอกจากสิคลอดก่อนกำหนดแล้ว เขาได้อยู่ใน intensive care ส่วนลียาบ่ได้เข้า intensive care เด้จ้า มีแต่คาลีคนเดียวเนาะ ได้ใส่ CPAP เขาก็เลยนัดไปเช็คจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิแยกทางกันไปเด้จ้าพี่น้อง นางก็สิไปส่งอลิสโรงเรียน แล้วก็สิพาลียาไปเล่นห้างสรรพสินค้าจ้า อันนี้ก็สิเป็นสนามเด็กเล่นในห้างจ้าพี่น้อง ต้องพาออกข้างนอกจ้า คันคาลีบ่อยู่บ้าน คันบ่ซั้นลียาก็สิเศร้าเหงาหงอยจ้า เขามีความผูกพันกันหลายๆ จ้าพี่น้อง ลูกฝาแฝด คันบ่ได้อยู่นำกันจั่งซี้ ก็สิไห้ ก็สิบ่อยู่จ้า ต้องพาออกมาข้างนอก เขาค่อยสิลืมไปจักพักหนึ่งอะนะ มาหากินขนม แล้วก็มาหาเล่นจ้า กลับมาฮอดบ้าน ลียาก็หลับจ้าพี่น้อง นางก็เลยลอยมาเก็บหมากขี้เคียจ้า หมากขี้เคียกำลังงามจ้าพี่น้อง นางคิดว่านางสิเอาไปคั่วตำแจ่วใส่กับเห็ดเข็มทองที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี้จ้า อันนี้ก็คือหมากบวบที่เพื่อนบ้านให้มาจ้าพี่น้อง ถุงบักใหญ่นางกินบ่เบิดแหมจ้า นางก็เลยเอามาแปรรูป เอาลองมาชุบไข่ทอดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด กินข้าวนำนางจ้าพี่น้อง ได้เวลากิน ชงกาแฟถิ่มไว้ก่อน บ่ายแล้วก็กินได้นาง บ่ได้มีปัญหานะ นอนหลับสบายปกติจ้า กินแล้วก็แซ่บ แต่ต้องกินหลังอาหารนะคะ กินก่อนอาหารนางกินข้าวบ่แซ่บ กินหลังอาหารปุ๊บนะ มันสิเฮ็ดให้เฮาอิ่มไปเลยนะ บ่อยากของหวาน อาหารมื้อนี้ก็ โอ้ย ของโปรด ว่าสิไปย่างปลาแห้งข้างนอกบ้าน หิวบ่ไปละ เวลาหมดค่ะ อันนี้ก็บักบวบที่เพื่อนบ้านให้มาจ้ะ แซ่บ ปกติเอาไปลวกนะ อยากได้โปรตีนพร้อมกับชุบไข่ ผักลวก ผักหวาน แซ่บคักพี่น้อง ใส่มะขี้เคียหลายๆ แฮ่งเลิศ หมกถั่วตักเอา ใบมะระ งามเลย ก็เบิ่งเอาโลด มีแต่ยอดใหญ่ๆ สาวหยุ่งสาวใหญ่เด้อบาดน่ะ พุ้นน่ะ แซ่บ เจียวมอไซค์หลังบ้าน ป๊า หมอกะตื่นขาเหลีย มื้อนี้ไปหาหมอ 4 year check up เพราะว่าเขาเคยอยู่ใน intensive care เขาก็เลยเช็ค ป้องข้าว หมูกับข้าวเหนียว Sorry หมูอบ หมูอบ ข้าวเหนียว ลูกหลาน
Daddy, Daddy, can I have some orange juice? Dad, can I have orange juice? Orange, orange, orange.
เก็บมาแต่ปลายมันนะจ๊ะ มีแต่อ่อนๆ หักออกอีก
And I have this. Mama, Mama, Mama. Sticker book. Sticker book.
Good job.
I got the sticker book from the lady.
Nice.
What's that inside?
เจ้าอยากเบิ่งบ่ เด็กน้อย What's that, Carly?
This is a mermaid. This is a butterfly. And this is a fly.
Having? What are you having?
Mama.
หนูจะเอา โอเค ให้แม่แกะให้ กินหมากส้ม ไปก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ